อโป
เวทของแท้เนี่ย
เบียติดฟาร์มกู
เดี๋ยวนะเบติฟาร์มพลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยงูเขียวนี่คืออะไรวะ
งูเขียวก็คืองูที่หัวพี่
นี่มึงจะบอกว่ากูหัวงูเหรอ
ใช่
พูดเองนะ
สวย สวยจัดจัดสวยจัดจัดเฮ้ยแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนั้นที่พวกเรามี
มีอะไร
มีใจ
ไอพี่
มานี่ดิมานี่ดิตามพ่อมารายงานตัวดิมานี่ก่อนมึงไปไหน ปักมายาลาบมามึงช่วยกันนี่มามามึงตีตรงนี้แหละตัวเดียวเนี่ยตีหมดเลยตีตรงนี้แหละมา
หนีกูจะไม่ได้เวทหนี
แล้ว
ถ้าใจขนาดนั้นไปหาหมอเถอะ
ใครว่าเรียนบนน่ะ
พลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยว
เรียนผมเรียนผม
เล่นผมนี่คือมีผมใช่ไหม
แม่งไม่ดูเล ย
ฮะ
เอออาเล่นเถอะกูขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแพนด้าแพนด้ากูก็แพนด้ามึงก็แพนด้า
ไอ้เหี้ยนี่
แล้วใครแพนด้า
พี่มึงพี่มึงมาแป๊บนึง
เฮียพี่ทำไมพี่ไม่ช่วยใครเลยวะ ทำไม
เยโดขอแบบนัดเดียวได้ไหมสไนอ่ะเอ๊ะ
อืม ใครไม่
ไอ้เหี้ยจอนมาเอ๊ะทางนี้
ใครมันไม่ดูพุ่ม ใครมันไม่ดูพุ่มกลางวะ
เออเออเอ๊ะเอ๊ะกูไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะกูรักมึงแต่มึงดูเอ๊ะ
ไม่มีใครดูพุ่มกลางเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ขยับ
ไม่มีใครดูพุ่มกลาง
เออกูไปกูกูกู
ไม่มีใครดูพุ่มกลาง ไม่มีใครดูพุ่ม
ไปแล้วครับเบเนกูเบเนต้า
มึง มึง
เบเนต้าแทงหมดไม่สนลูกใคร
ยื้อยื้อยื้อ
โอ้ถ้าใจขนาดนี้ไปหาหมอเถอะ เฮ้ยมันหักหลบ
เลย
ครับ
ใครเกี่ยวไหม
ไป
ใครเกี่ยวไหม
มา มา
ไปแล้วแอดลาส
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
จะแอด
เบียร์ทีกรอด้วยเออ
ป้อมกัน
เอ้
โดนอะไรบ้างไหมน่ะ
ย มาเลยครับ
อ้าวข้างบนกูไปไหนน่ะ
ไม่ไม่เข้าเลย
เรื่องเลย
พลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยว
เข้าเลย
เฮ้ย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่แปลว่า
เรือผมอะเส้นเล็กแต่ที่แท้ผมเส้นใหญ่
บะหมี่ เอาแล้วคอมโบมาแล้วคอมโบมาแล้วเข้าไปอย่างสวย
เฮ้ยไอ้แล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่บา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 
โอ้คิว
ไอ้ตัวเหี้ยนี่โอ้ เอ้ย
เบเนต้าแล้วมันจะรวบกูแล้วมันรวบสวย
มนพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
หาย
แล้วเบนเบน สักอย่าง
โอ้
สัก
เอื้อ
ยไอ้เหี้ย
อย่าง
โดนอันตีอยู่ไอ้พี่
สวยสวยนี่ไงสวยโอ้จบแล้วครับนาย
ดูตายโอ้ โห
เฮีย
ทางไหนแล้ว
เฮ้ยเบียร์ดีกูเป็นไรอ่ะเบียร์ดีกูเป็นไร
มันพร้อม
พี่กี้ดูเลือด
ทีมมันเล่นดามอยู่
พี่กี้ดูเลือด
ไงนี่ไง
เดี๋ยว
นี่ไงมันมีขั้นเบ็ดมันมีขั้นเบ็ด
พี่
ไม่โดน
ขยับหมวกแป๊บ แล้วบวกหมดแล้วบวกหมดแล้วบวกหมดสวยสวยแล้วเป็นอลิกอันติแล้วยังไงต่อสวยวิ่งวิ่ง
อะไร ตามอะไร ไง
วิ่งเอาอาไคอาไค
ยังไง ยังไง
อาไค
ยังไง
อาไค
ยังไง
อาไคอาไคกูหมุนกูหมุนไปฆ่าน้องตัวเอง
มองอ่ะ
สวย
ยังไง
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเค
มาดิ
อะไรนะเฮ้ยบวกเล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 ยเร็วๆตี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 หลอดเร็วๆตีตี
ไม่เอาใช่ป่ะ
หมุนทำอะไรนั่น
โอ้
เอากูให้กำลังใจ
เออ
ยา
หายตัว
ตายเลยไม่ได้ขยับ
เอ่อกูตีคลิปเนี่ยจะตายวันนี้หรือเปล่าไอ้อ้วนอันนี้คือคอนเทนต์ไอใช่ไหม
ไออะไรพี่ I love you แม่
เออ
ไป
มาดิซื้อไปเป็นลูกค้าสถานฟ้า
น่ารัก
ตีดิตี
ไอไอ ไอ
ตีตี
ไอ ไอ
เอ
ไอ
ออัน
เดี๋ยวนะมึงอยู่ทีมพี่หรืออยู่ทีมเขา
โอ้ยได้ได้ยินไหมผมว่า
อืมถ้าจะดังขนาดนั้น
ได้ยินเปล่าพี่ได้ยินไหม
ได้ยินไอ้ จบวันนี้ไหมหรือจบปีหน้า
หาหมอมาฉีดยาหน่อยค่ะ
เฮ้ยหาหมอมาฉีดยาหมาหาหมอมาฉีดยาหมาหาหมามาฉีดยาหมอหาหมอหาหมาหาหมูหาหมาอะไรตอนนี้เนี่ย
โอ้เอาฟาร์มหอยหู
ไอ้เขียบ้านเลยพี่
บ้านเนี่ยบ้าน
เออ เออ
มาดิเฮ้ย เอ๊ะ
เออ
นี่ไง
ไม่โดน โดนกูไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยเฮ้ยมันแช่แข็งว่ะ
ปั่นแช่แข็ง ปั่นแช่แข็ง
มันเป็นหมีแช่แข็ง
ปั่นแช่ อะไรผีแช่แข็ง ปัง ไรขี้
จะแม่งออก สี่แล้วคนแช่แข็ง
เออ เฮ้ยโทษทีป่ะนั้นพี่มัน เอ็ม วี พี อะครับมันนั้น